สนุกดี
อืม เชียงคานนะนะ
เล่นกัน
อันนั้นอ๋อไปแข่งกีฬามา หรือเปล่า
เด็กน้อยอย่างนี้แหละ
ดูเขา happy นะเขาไม่ร้อนนะ
เออ
เอ้ยถ้าอย่างนี้เขาไม่ร้อนเหมือนตอนเรา
ไม่
อืม
สนใจเรื่องแดดเลย
เด็กๆแต่ตอนนั้นแดดมันไม่แรงเหมือนเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ ใช
แต่ไอ้คนนั้นร้อนเอาผ้าคลุมตัวไว้
่ โอ้ยหัวเราะขำ
1.1 กิโลแล้วค่อยเลี้ยว
นี่คุณครูน่าจะพาไปทำกิจกรรมที่ไหนมาเนี่ย แข่งกีฬาสีเหรอ
อันนี้อำเภออากาศอำนวย นี่ก็อีกอำเภอหนึ่งนะ
ค่ะ
ของสกลนคร
อย่างนี้แหละ มันคงเลือกเส้นที่เวลาน้อยที่สุดอะมั้ง นำมาให้อ่ะ
มันคนละกับเส้นที่แต่เข้าใจมันคนละเส้นพี่บีแต่เข้าใจผิดเออแต่นึกว่าเส้นนั้นเส้นนั้นมันจะออกไปตัดอันนี้มันมาเลียบริมโขงมาฝั่งนี้
อ๋อ
อืม
เส้นนั้นมันจะออกจากสกลนครตรงขึ้นมาเลยหนูว่ามันไม่ชนกันไง ไม่ใช่มันมาเส้นนี้เพราะมันจะผ่านเฮ้ยถ้างั้นจะไปถึงร้านกาแฟช้ามันมีวัดพระธาตุอุเทน สวย
ได้ ได้หมด
แบงค์เราเคยมาทอดกฐินแต่มันเข้าไปข้างในไม่เอาหรอก
ไม่เอาถ้าเข้าไปข้างในไม่เอาเอาแค่ทางผ่านอย่างเดียว
เอาไปที่เราไปนี่แหละนครพนมอีก95 กิโล อำเภอปัวเรายังไม่ได้ไปอ่ะบ่อเกลือปัวไปแล้วไอ้บ่อเกลือเรายังไม่ไป
ปลายปีไหมอะทริปหน้าน่ะต้องไปให้ทัน ทันหนาวอะ
ต้องไปให้ทันฝนดิ
ฝนเหรอ
หนาวมันก็เกี่ยวข้าว
พญาศรีสัตนคราชพระธาตุนครพนม เราได้ไปไหม
บอกว่าตรงไปไหน
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครพนมค่ะ
แต่เราจะไม่เข้าสกลนคร
สกลนครจ้าเอ้ยไม่ใช่สภาทุกคนไป
สะพาน
เที่ยวแม่น้ำโขงแล้วนะคะฝั่งตรงข้ามนั้นคือลาวใช่ไหม
ใช่
นั่น
นี่ไงบ้านพักอัยการสวยๆที่เป็นจุดเช็คอิน
อ๋อเหรอนี่บ้านพักอัยการเหรอ
ใช่จุดเช็คอิน
ต้องหาแฟนอัยการละ
ไหน
นี่ค่ะทางซ้าย
โอ้ยนี่ลาวเหรอทางนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ที่แม่น้ำโขงนะคะฝั่งตรงข้ามนั้นคือประเทศเพื่อนบ้านนะคะประเทศลาว นี่
บ้านพักอัยการนายแพทย์สาธารณสุข
นี่บ้านพักข้าราชการของนครพนมค่ะ โอเค
ที่ร้าน
นี่ค่ะทุกคนเลาะแม่น้ำโขงนะคะ
ช่วงหนึ่งมันมีไอ้นั่นไงช่วงออกพรรษาหรือเข้าพรรษามันจะมีไหลเรือเล่นไฟ อีก450 เมตร
ฝั่งตรงข้ามนะคือประเทศเพื่อนบ้านนะจ๊ะ
เหมือนเราจะผ่านร้านกาแฟไม่ผ่านใช่ไหม
อันนี้โรงแรม
อีก 300 เมตร
The Nest นี่ค่ะเลาะริมแม่น้ำโขง
อันนี้มีแต่บ้านพักข้าราชการ
โอ้โหต้นโพต้นนี้ใหญ่มาก อุ้ย
นี่ไงร้านอาหาร
นี่ไง ร้านอาหาร
อีก100 เมตรเลี้ยวซ้ายอ๋อนี่ไงที่เป็นพิพิธภัณฑ์
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเทศาประดิษฐ์แล้ว
ค่ะ
อันเนี้ยที่สวยอ่ะที่เป็น
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
สวยสวย
ผู้ว่าอะไรเขาเปิดให้เข้าชมเป็นบ้านพักโบราณ
อ๋อฮะ
พิพิธภัณฑ์แวะมาเดินเถอะ
เดี๋ยวไว้มาเดินใช่ อันเนี้ยเจ
นี่ก็ร้านอาหารบ็อก บ็อกคาเฟ่ก็ร้านกาแฟ
บีชอบแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพามาเดินใหม่ค่ะ
ขับรถมาแล้วกัน แล้วเราก็จะจอด
นครพนมค่ะ
แถวนี้ละค่ะ
เลียบฝั่งโขง
จอดตรงนี้เลยค่ะ
ขาวดำจอดได้เหรอ
จอดได้ต้นนอกขาวดำนี่แหละจอดได้ขาวแดงขาวเหลืองน่ะจอดไม่ได้
โอเค โอเค อะไรนะ
ไฮ ไฮเมืองลาว
จะพูดอะไรสบายดี
สบายดี
อ่ะสบายดี
เมืองลาว
พี่น้องฝั่งลาว ตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำโขงอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ
มาแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่นครพนมนะคะทุกคน แล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งลาว
เอาค่ะจะเอารูปไหม
นี่ค่ะ
ไม่หนูถ่ายให้พี่ขึ้นไปอย่างเงี้ยสวยอยู่ นั่งก็ได้นะ นั่งแล้วก็ทำขาเออ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงที่พิพิธภัณฑ์นะคะทุกคน นี่สองเจ๊เดินขึ้นไปแล้วค่ะ แล้วถ่ายแต่ก้นก็ยังดี อันนี้จะเป็นจวนผู้ว่านะคะ ค่อยเข้าไปเหรอ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ
ระวังรถ
จวนผู้ว่า
เนี่ยมันถ่าย
ราชการจังหวัดนครพนมนะคะ ถ่ายค่ะถ่าย
เอาพี่จะถ่ายตรงนี้
ได้ได้
เออสวยจริง
สวยไหม
สวย ก็แสงมันกำลังพอดีนะเห็นไหมรูป
น้อง โอเค
แสงเจ๊ก็กำลังพอดี
เขาไม่ต้องเสียปรับอะไรใช่ไหม
ไม่ได้เสีย
หยิบกระดุมหย่อนลง
ไหน
ก่อนชมนิทรรศการกระดุม อ๋อเขาเพื่อที่เขาจะเก็บสถิติ
ใหญ่อ๋อ
อ๋อองค์นี้
มีเซ็นชื่อด้วย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเซ็น
วันนี้วันที่เท่าไหร่เซ็นเลย
อ๋อ
หยิบกระดุมนะคะแล้วก็ ใส่ลงไปใน
หยิบอายุตัวเองนะ
อายุ <laughs> ใช่ใช่
หลอก ไม่หลอกเขาเอาซ้ายออกซ้ายเอาซ้ายออก
ใช่ ไม่แล้วก็ลงชื่อนะคะหนูอยากลง
เจ๊นาฬิกา อืมสวยสวยสวย
สุราษฎร์ ธา นี ค่ะ วันที่9เราขานี่โต๊ะผู้ว่านะคะ สาธุขออนุญาตนะคะขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ สวยมาก สวัสดีค่ะทุกคนอีเด็กนะคะอีจากช่อง Eeds channel เมื่อกี้ให้ดูนานมากแล้วนะคะตอนนี้พาชม จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะทุกคน นี่คือสวยมาก
ทำยังไง
นี่ค่ะ
เป็นอ่านก็ได้เจ๊
นี่คือโต๊ะทำงานผู้ว่านะคะ แล้วก็อันนี้คือ ท่านผู้ว่าทั้งหลายนะคะที่ ได้มาพักอยู่ที่นี่นะคะขออนุญาตไม่ถ่ายแบบซูมนะคะเพื่อให้เกียรติท่านนะคะนี่ค่ะ นี่
นั่งได้นะนี่เขาไม่ได้เขียนว่าห้ามนั่ง
ไม่กล้านั่ง อันนี้ ใช่ เจ๊ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
รู้จัก
เจ๊ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
รู้จักสิผู้ว่าไกรสอนอดีตผู้ว่าขอนแก่น เอาไม้เซลฟี่ลงดีไหม เจ๊เอามุมนี้มุมตั้งหลังตู้
นี่ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นภาพเก่าบุคคลสำคัญนะขออนุญาตที่จะไม่ถ่ายซูมนะคะเพื่อให้ คือเข้าใจว่าเขาเปิดให้ดูนะแต่ว่าเราก็ให้เกียรติสถานที่นิดนึงนะคะขออนุญาตทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิทยุเก่านะคะทุกคน นี่ค่ะวิทยุ นอร์แมนนะคะแล้วก็เครื่องเสียง นี้ก็จะเป็นเครื่องพิมพ์ดีดเก่าค่ะเป็นเครื่องพิมพ์ดีด เรมิตันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ เรื่องเล่าจากภาพนี่ทุกคนก็จะเป็นของเก่านะคะ นี่ค่ะ จะเป็นตะเกียงพวกขันพวกพานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือหีบไม้โบราณ ก็ตะเกียงนะคะ ก็จะมีเตารีดหัวไก่เตารีดต่างๆ กล้องถ่ายรูป แล้วก็หีบค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นนะคะ อันนี้ขออนุญาตถ่ายแบบ ภาพกว้างๆนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเจ้าหน้าที่ที่เราต้อนรับนะคะ ก็มีนาฬิกา
ข้างบนขึ้นได้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ไปเร็วๆไปดูข้างบนอีก2 นาทีจะ
อ๋ออีก2 นาทีจะปิดแล้ว ข้างบน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะทุกคน เพราะอีก2 นาทีเขาจะปิดแล้วค่ะ
4:30เหรอ
ใช่
ก็ถึง
นี่ค่ะ
ไม่
5:17.00
นี่ขึ้นข้างบนนะคะ นี่ค่ะ สวยมากทุกคน ขออนุญาตนะคะ หนูขออนุญาตค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ จะเป็นห้องนอนนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ เข้าไปไม่ได้ ค่ะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง นี่ค่ะ มีสกเลีย อันนี้จะเป็นตู้พวกเครื่องใช้ ต่างๆ ชุดกาแฟนะคะ นี่ค่ะ คือเข้าไม่ได้นะคะทุกคน เมื่อกี้นี่ค่ะ โต๊ะเครื่องแป้ง คือสวยมาก แล้วก็หีบเก็บของ นี่ค่ะ
สวยสวยอ่ะ
แบบโล่งแบบนี่มากเลยนะ คือโล่งอ่ะ ดูท่าจะไม่ร้อน อันนี้งดเข้านะคะ ด้วยโครงสร้างของอาคารค่ะ ก็น่าจะเป็นห้องรับแขก แล้วก็อันนี้ก็คือ โชว์ของ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ อันนี้เกี่ยวกับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะ รัชกาลที่10ค่ะ สวยมาก คนโทนะมาพิเศษ นี่ค่ะ
ปิดแล้ว
อ่ะ เหลืออีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น อันนี้ค่ะ เก็บของ โอเคค่ะ ทุกคนให้ดูได้แค่นี้นะ เพราะว่าตอนนี้เขาปิดแล้วค่ะ จำเป็นต้องลงไปก่อนนะ นี่เขาก็อนุญาตให้เข้ามาแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาค่ะ ไป เจ๊แต่ ขอรูปหนึ่งได้ไหม รูปเดียว รูปเดียว โอเคค่ะ สองรูป โอเค
เขาไม่ให้คนอื่นเข้าเลย
อ่ะทุกคนหันมา bye bye หน่อยค่ะ จบคลิปนี้ค่ะ โอเค นำทีมโดยเจ๊แต่กับเจ๊มี
ได้
เขาปิดแล้ว 3 4ให้เห็นชัดเลย ลงทุนมากเลยตู อ่ะ
ไป
เริ่มปิดแล้วจะลงไป
อ๋อ เราโชคดีมากเลยนะ สุดท้ายท้ายสุดนี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไหนนะ
นี่ไงเขาเขียน1630
อ๋อ
ใช่ข้างหน้า 17
โอเ
ต้อง
เห็น
ค
ดูทางเข้า
อยู่ ที่เห็นอยู่เขาไม่รู้อะไร
เขาเขียนว่า1730เจ้ข้างนอกอ่ะ
ใช่เห็นข้างนอกแหละแต่ว่าข้างหน้าไม่รู้
แต่ข้างในเขาน่าจะปิดคือ
เราก็เลยแบบว่า
ปิดน่าจะปิดข้างใน
เราก็เลยเพลิดเพลิน
10 ข้างในน่าจะปิด
ตรงนี้น่าจะให้ดู 1630แต่
โอเค
1630แล้วก็น่าจะปิดประตูข้างนอกอ่ะ
ข้างนอก
โอเคโอเค
17 โอเคขอบคุณค่ะ
เนี่ยเสียดายไม่ได้ไปมายืนตรงนี้แล้วหนูถ่ายรูป
เออเนอะ
แล้วสวยมากจริงๆเราพรุ่งนี้เจ้เราต้องมายืนพรุ่งนี้ไม่เปิด
เปิดอีก9 โมงไม่เปิด
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
เฮ้ยมีพิพิธภัณฑ์ปิด
เขาเปิดถึงแค่วันเสาร์ แค่นี้ก็โอแล้ว
เอาออกรูไหนอะรูนี้รูนี้
ออกทางไหนคะพี่
ยังไงรู้นะรู้นะ
โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ
ไม่ได้ให้เขาตัด
แค่นี้ก่อนนะคะอันนี้ให้ดูโครงสร้างภายนอก ก่อนที่จะปิดคลิป
จริงๆไออีทตั้งกล้องแล้วเราถ่ายข้างหน้านี้ดีกว่าอีท
เขาจะปิดประตูแล้ว
ไม่ข้างหน้าตรงนี้เขาปิดเขายังไม่ปิดตรงนั้น
อ๋อได้ นี่ค่ะด้านข้างนะ ทุกคนคะ เขาปิดไปยืนด้วยได้ไหมอะ แค่กาละครั้งหนึ่งนครพนมเจ๊ไม่เอาด้วยเหรอเจ๊แต่ไม่เอาด้วยเหรอ เจ๊แต่ไม่เอาสักรูปเหรอ กาละครั้งหนึ่งนครพนมมาเอามา เจ๊มานั่งด้วยกัน3 คนมาเร็ว
เขาให้ออกแล้วนะ
เอาจริงเหรอเอาไป
โอเค เดี๋ยวเพราะว่าเขา
เรายังติดใจอยู่ ใครพรุ่งนี้ โอเค
ใช่สิ
ใช่ไหม ไม่เห็นป้ายอะค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะมันจะคล้ายๆอย่างนี้แต่ไม่ใช่ไปอีกเดี๋ยว
บ้านป้า
อยู่เส้นนี้แหละ
สวยนะบ้านเขาสวยนะ
บ้านป้านี่คืออะไรวะ
ร้านอาหารไหม
ที่พัก
เมืองเก่าๆเยอะเลยนะคะบ้านเก่าๆค่ะทุกคน
ยังไม่ถึง ในนี้ที่แบบ
เสียเอาไปจอด
ตอนนี้อีทออกมาจากจวนผู้ว่าหลังเก่าแล้วนะคะแล้วก็จะมาดื่มกาแฟร้านดังกันนะคะนั่นคือ
มันเสียลงไม่ใช่
76A The Space นครพนมนะคะทุกคนคือนั่งดู วิวของประเทศเพื่อนบ้านไปของแม่น้ำโขงนะคะแล้วก็ นั่งจิบกาแฟไปแต่ด้วยว่าร้านนี้นะคะทุกคนเขาเปิดเพลงอีทก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปวิดีโอมาได้นะคะเพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะทุกคนก็เลยเลือกที่จะถ่ายรูปกันแล้วก็จำนวน100 กว่าภาพค่ะก็เลยตัดมาเป็นคลิป น่ารักน่ารักให้ทุกคนดูในตอนนี้นะคะไม่สามารถจริงๆค่ะที่จะลงรูปได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะถ่าย คลิปวิดีโอได้เลยเพราะคนนั่งกันเยอะมากมันก็จะเจอพวกพรบคอมพิวเตอร์อีกนะคะทุกคนนี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ อีกก็สั่งคาปูชิโน่คาปูชิโน่เขาอร่อยค่ะสำหรับอีทคือกาแฟอร่อย แต่สำหรับขนมคืออีทมีความรู้สึกว่า เฉยๆนะคะทุกคนเฉยๆไม่ได้ enjoy eating กับขนมนะคะ แต่ enjoy กับคือกาแฟกลิ่นกาแฟคือหอมมากๆนะคะ หลังจากนี้ค่ะทุกคนหลังจากที่อีเจบีแล้วก็เจแต่นะคะ ทานดื่มกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทานขนมแล้วก็ดื่มกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปต่อกันมื้อค่ำเลยนะคะ ทุกคนนั่นก็คือร้าน เป็นปลาเป็นค่ะและเช่นกันร้านนี้นะคะ ก็เปิด music เพลงเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปวิดีโอได้แบบว่าเต็มๆนะคะ ผักหวานทอดนะคะ ร้านเป็นปลาเป็นค่ะ
ปลาเป็น ลืมใส่น้ำแข็ง
กาละครั้งหนึ่งที่นครพนมนะคะ ริมแม่น้ำ โขงค่ะ อะไรนะยำผักหวานอะไรนะปลาคัง
แกงผักหวานปลาคัง
มันเป็นปลาน้ำจืดใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรน้องก็จะยอมกิน
ไม่แต่มันจะเป็นคล้ายๆปลา เกล็ดนิดเดียวอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็เป็นที่ดีให้น้องได้เลยส่วนใครจะเรียนรู้หรือไม่ก็แล้วแต่หัวมัน
เคี้ยวกรอบๆอ่ะแล้วอย่างนี้จะแพ้ไหมอย่างเงี้ย
มันเป็น
ปลาน้ำจืดใช่ไหม
ใช่
แพ้หมดค่ะ ไม่เป็นไรแต่ก็จะกิน
แล้วมันก็เป็นปลาทั้งนั้นแหละทั้งนั้นน่ะ
อันนี้หาอันนี้หากินยากจะบอกให้
ทั้งนั้นอันนี้เธอกินได้
ก็จะกินแพ้ก็จะกิน ขนาดข้าวน้องเลือกแค่นี้เลยเนอะออกปะอืม
จะกินหมดไหมเนี่ย
มื้อเย็น
เดี๋ยวห่อกลับ เดี๋ยวห่อมันจะหายกรอบดีกินไปเรื่อย
หมดแล้วเหรอคะ มีเมนูแค่นี้เหรอ
ๆแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม เออ หันมาค่ะ อาจารย์แต่ก่อน อาจารย์บีค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
เจ๊แต่อร่อยไหมคะ ฟินไหมคะ
มา3 ครั้งแล้วเพิ่งได้กิน
โอเคค่ะ
ร้านนี้ต้องจองวันนี้โชคดีไม่ต้องจองแต่ที่นั่งนะคะ
โอเค ขอรถชื่อร้านอีกทีค่ะ
เป็นปลาเป็นค่ะ
ที่
ที่จังหวัดนครพนมนะคะริมโขงร้านอาหารชื่อดังของที่นี่
โอเคค่ะ
ใครมาต้องมานะคะอย่าลืมจองโต๊ะ
โอเค ถนนคนเดินค่ะ จังหวัดนครพนมนะคะ ก็พาไปดูว่ามีสินค้าอะไรบ้าง ระเบียงโขงนี่แบบนี้น่าพัก
ตอนซื้อคืออยากซื้ออะแต่ว่าพอซื้อ
<laughs> กินไหมอ่ะ ขนมครกโบราณ เอาไหม เอาไหม ต้องเลือกคิวเหรอคะ ต้องรับคิวเหรอคะหรือว่ายังไง รอได้ใช่ไหม อ๋อโอเคค่ะ
สีถ้าจะนานอยู่อะ
อืม
เราไปเดินย่อยมาแล้ววนกลับมาค่อยอันนี้
โอเคสั่งไว้สั่งไว้เจ๊
สั่งไว้ได้ไหมคะ
ชุดขายยังไงคะ กระทงละ25เท่าไหร่เจ๊
เอากระทงเดียวพอ
เอากระทงเดียวพอ
สั่งไว้กระทงหนึ่งอะค่ะไว้ให้หน่อยเดี๋ยวเดินกลับวนกลับแล้ววนค่อยมาเอาก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะ
ค่ะ
ดีนะทำเป็นผลิตซื้อไปนะทิ้งทุกที
อืม จริงเหรอ
กินไม่หมดเออฉันน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ชอบชอบ
อุ้ยดีเอาว่าเพื่อสุขภาพจะซื้อไปสักหน่อย 3-4 ลูกใส่ตู้เย็นเน่า
อ่าฮะ now ใช่ไหมโอเค
มาคนเดินไม่ได้กินวุ้นหรอกเหมือนไม่ได้มา
ไม่มีท้องแล้วอ่ะไม่มีท้องขนมครกก็สั่ง
ใช่น้องก็ไม่ไหวแล้วอืม
แต่ดีเนาะเออถ้ารู้ว่ามีมันนั่งกินตรงนี้ได้
ใช
feel ด้วยนะ
่ได้ชิล
ขนมก็น่ากิน
อะไรอ่ะเจ๊
อะไรไม่รู้เหมือนกันนะอะไร
เอามาอัน
ไม่เอาพี่ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหม
เรายังมีภาระขนมครกนะ
ใช่ใช่โอเค
อะไรนะ
แล้วกูฝากซื้อตับให้แพม แม่กูฝากซื้อตับให้แพม
หายไปกับ หายไปนานเลย
โดนไปนู่นจนแบบว่าหาพยาอะไรนะ
อ๋อพญาศรีสัตนคราช
ศรีสัตนคราชไม่เจอว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปใหม่เพราะมันไกลอีกเกือบกิโลอะ
ไม่ไกล
ตรงไหนอะ
ก็เดินไปเรื่อยๆเลยวัดไปแล้วก็อีกนิดนึงก็
หนูไปถึงหอนาฬิกาแล้ว
นี่ไงหอนาฬิกา
ไม่หอนาฬิกาอีกที่หนึ่งอะค่ะ
อะไร
เอาบริการอาหารทุกประเภทเจ้
น้องใส่ไม่ได้หรอกมาแล้ว
เดี๋ยวรอบมาแก้บนอ่ะเจ้เดี๋ยวรอบมาแก้บนเรามานอนแถวนี้ ใช่ แล้วก็มานั่งร้านนี้ ใช่สวยมากศาลจังหวัดนครพนมค่ะหลังเก่า
เคยตอนหนึ่งตอนอยู่ อะไรนะ
ชาวตะวันตกเขาก็มาในประเทศไทยแล้วเขาก็เลยสร้าง
เคย ส่งใบบังคับคดีค้าขายทรัพย์
อืม
History of นครพนม
สวยนะ
Courthouse Gallery
2461นะจ๊ะ2461นะจ๊ะ